ตอนที่ 3 ย้อนกลับมาที่เหตุการณ์ในอดีตตอนที่นางเอกเธออายุแค่17 ปีซึ่งหลังที่เธอเลิกเรียนแล้วพอเธอกลับมาถึงที่บ้านเธอก็กลับพบว่าคุณอาเธอนั้นเขาก็ได้ยกช่างก่อสร้างชุดใหญ่มาทำการทุบพร้อมกับสร้างอะไรบางอย่างภายในบ้านหลังนี้แถมการปรับปรุงบ้านของจินมาในครั้งนี้มันก็กินเวลานานกว่า2 สัปดาห์จึงทำให้เขาก็เลยพูดบอกกับนางเอกไปว่า2 อาทิตย์นี้เราก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนที่ช่วงเย็นของวันเดียวกันนี้เองทางด้านจินมันเขาก็พูดชวนนางเอกให้ปีนขึ้นมาบนเขาเพื่อหวังจะเดินทางมาตั้งแคมป์บนยอดภูเขาจีลีแต่พอพวกเขาทั้งคู่เดินมาถึงได้แค่กลางทางจู่ๆทางด้านจินมันเขาก็กลับป่วยตัวร้อนเหมือนจะเป็นไข้จึงทำให้เขาก็เลยยื่นแผนที่ให้กับทางด้านนางเอกดูพร้อมกับพูดบอกกับนางเอกไป ว่าถ้าหากเธอเดินไปถึงจุดนี้อีกประมาณ6 กิโลมันก็จะเป็นที่พักและที่นั่นมันก็มีโทรศัพท์ฉุกเฉินอยู่ก่อนที่เขาจะให้อาวุธที่มันก็เป็นที่ยิงไม้งามเอาไว้ให้นางเอกป้องกันตัวพร้อมกับพูดบอกกับนางเอกไปว่าถ้าหากเธอตกอยู่ในอันตรายก็ให้ตัวของเธอนั้นตะโกนขึ้นฟ้าพร้อมกับเรียกชื่อของฉันทั้งหมด3 ครั้งและตัวของฉันก็จะโผล่เข้าไปช่วยเธอหลาวกับปาฏิหาริย์แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าอาการป่วยของจินมันในครั้งนี้เขาก็จะแกล้งทำซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าเขาก็ต้องการสร้างด่านทดสอบให้กับด้านนางเอกซึ่งการเดินเขาในช่วงกลางคืนครั้งแรกของนางเอกนั้นมันก็ดูไม่ง่ายดายนักเพราะตัวของเธอก็กลับไปป้านหน้ากับฝูงหมาป่านักล่าที่กำลังกัดกินซากสัตว์อยู่ จึงทำให้นางเอกก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจที่จะสู้และพอเธอเห็นไอ้เจ้าหมาป่าที่คอยตามหลอกหลอนเธออยู่ในจินตนาการของเธอยืนอยู่ตรงหน้านางเอกตัดสินใจที่จ้องเข้าไปที่ดวงตาของมันก่อนที่ใช้อาวุธไม้งามที่อาเธอนั้นให้มาเล็งยิงใส่ไปที่เจ้าหมาป่าตัวนี้โดยไม่คิดเกรงกลัวและในขณะเดียวกันนั้นเองมันก็มีเสียงปืนดังขึ้น ซึ่งนั่นมันก็คือเสียงปืนของอาจองจินมันที่เขาก็คอยแอบสะกดรอยตามดูนางเอกอยู่ตลอดเวลาและหลังที่พวกเขาลงมาจากเขาแล้วจองจิงมันเขาก็เลือกที่สอนทักษะการยิงปืนให้กับทางด้านนางเอกซึ่งในแต่ละวันตลอดช่วง2 สัปดาห์นี้นางเอกเธอก็ได้ฝึกทักษะพื้นฐานตั้งแต่การถอดประกอบรวมถึงการเล็งและยิงโจมตีใส่เป้าหมายจนตัวเธอนั้นก็เริ่มชำนาญขึ้นในทุกๆวันซึ่งหลังจากที่บ้านหลังนี้มันก็มีฝูงโดรนบินบินเข้ามาถล่มจนบ้านหลังนี้มันก็พังเละเทะ และถึงแม้ว่านางเอกเธอสามารถทำลายโดรนบินไปได้1 ลำแล้วแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าทางรุ่นพี่อย่างจองมินเขาก็จะกลัวจนสติแทบหลุดก่อนที่นางเอกเธอจะปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างโดยสั่งให้จองมินทำการถอดบานประตูล็อกเกอร์กันกระสุนและให้เขาถือใช้มันเป็นโล่ ก่อนที่เธอจะใช้ที่ยิงหนังสติ๊กยิงหินใส่ไปที่โดรนรบตัวนี้และในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านโซมินฮเยครูสอนภาษาจีนเธอก็ขับรถกลับมาและพอเธอเห็นว่าบ้านของจองจิงมันก็กำลังถูกโดรนบินโจมตีจากทุกทิศทุกทาง และในจังหวะที่นางเอกกับจองมินผู้ทั้งคู่ก็กำลังจะถูกโดรนบินทำการยิงปิดจ็อบมันจึงทำให้ทางด้านมินฮเยเธอก็เลยเลือกที่ใช้ปืนยิงขึ้นสัญญาณจากระยะไกลเพื่อทำให้โดรนบินทุกตัวที่อยู่บริเวณแถวนั้นมันก็ร่วงตกลงมายังพื้นและพอเธอเข้ามาที่ด้านในบ้านจนได้พบกับจองมินมินฮเยเธอก็ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในข้อมือทำการตรวจสอบที่บริเวณข้อมือขวาของจองมินก่อนที่ใช้อะไรบางอย่างปักเข้าไปที่บริเวณต้นคอของจองมินจนตัวของเขาก็สลบไปและหลังที่เธอก็ปาดหน้ากับนางเอก มินาเยเธอก็ไม่รอช้ารีบทำการจู่โจมใส่ทางด้านนางเอกก่อนที่ใช้เครื่องมือนี้ทำการสแกนข้อมือของนางเอกและพบว่ารหัสของนางเอกนั้นมันก็เป็นรหัสเขียวและในขณะที่พวกเธอทั้งคู่ก็กำลังพูดคุยอยู่นั้นจึงทำให้ทางด้านนักฆ่าไรเฟิลที่ชื่อว่าซองโจเขาก็ทำการเล็งยิงพวกเธอจากทางด้านระยะไกลและหลังจากที่ทั้งสองสาวก็หาที่หลบกระสุน มินาเยเธอก็เลยพูดเล่าบอกกับนางเอกไปว่าการที่ฉันมาอยู่ที่นี่ฉันก็มาเพื่อปกป้องเธอและเธอก็ยังพูดบอกกับนางเอกอีกว่ามันก็มีแค่เธอกับอาของเธอเท่านั้นที่มีรหัสเขียวและใครก็ตามที่มีรหัสพวกเขาต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องปกป้องเธอ และหลังที่มินฮเยเลือกที่โยนระเบิดควันที่เธอเตรียมมาเพื่อคิดที่พลางตัวแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็กลับพลาดท่าถูกทางด้านซองโจยิงถูกแขนของเธอเข้าอย่างจังและพอพวกนักฆ่าที่ทางซองโจจ้างมานั้นรู้ว่ามินฮเยนักฆ่าระดับสมาชิกคลาส S ที่มีทั้งรหัสแดงและก็รหัสม่วงเธอก็เลือกที่เข้ามาช่วยทางด้านนางเอกจึงทำให้พวกเขาต่างก็เริ่มรู้สึกกังวลในความสามารถของมินฮเย และหลังที่นางเอกเริ่มตั้งสติได้และคิดถึงคำสอนที่อาเคยได้พูดบอกเอาไว้ว่าเธอก็ต้องหาจุดบอดของศัตรูให้เจอก่อนที่นางเอกจะตัดสินใจใช้เศษกระจกติดกับปลายด้ามไม้กวาดเพื่อหวังจะหาตำแหน่งของศัตรูและพอเธอรู้ว่าจุดที่เธอจะสามารถหนีวิถีของลูกกระสุนที่ถูกเล็งยิงไปจากระยะไกลได้นั้นมันก็คือแนวทแยงนางเอกเธอก็เลยไม่รอช้าก่อนที่รีบปีนขึ้นไปบนตู้เย็นเราก็ทำการกระโดดพุ่งตัวลงมาเป็นแนวทแยงและพอทางด้านนางเอกได้เจอกับปืนไรเฟิลของอาที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่ใต้โซฟาที่เธอเคยนั่งจึงทำให้ทางฝั่งมินฮเยเธอก็เลยใช้เวลาไม่ถึง10วิเพื่อบอกวิธีการใช้อาวุธปืนกระบอกนี้ก่อนที่ทางด้านนางเอกจะทำการเล็งประทับพร้อมกับเหนี่ยวไกยิงใส่ทางด้านซองโจแต่ทว่านัดแรกที่นางเอกยิงออกไปนั้นมันก็กลับพลาดท่า จึงทำให้มินเยเธอก็เลยพูดสั่งให้นางเอกรีบพารุ่นพี่อย่างจองมินให้ไปแอบที่ห้องเก็บของเพราะที่ด้านนอกในตอนนี้ไอ้พวกนักฆ่ารับจ้างที่ซองโจจ้างมานั้นมันก็ล้อมบ้านหลังนี้เอาไว้หมดแล้วและหลังที่มินเยพาพวกนางเอกเข้ามาหลบที่ด้านในเรียบร้อยแล้วแต่ห้องที่ว่านี้มันก็ต้องใช้รหัสผ่านในการกดผ่านเข้าไปที่ด้านใน และหลังที่นางเอกเธอก็พยายามนึกว่าอาของเธอก็เลือกที่ใช้อะไรเป็นรหัสก่อนที่เธอจะลองใช้เลขรหัสประจำตัวนักศึกษาที่อาของเธอนั้นก็เคยพูดกรอกใส่หูซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่เธอคิดเอาไว้ และหลังที่นางเอกทำการกดรหัสพร้อมกับทำการสแกนใบหน้าที่ถูกต้องแล้วไอ้ลิฟต์ตัวนี้มันก็ค่อยๆเคลื่อนที่ลงไปยังชั้นใต้ดิน และทันทีที่พวกทั้งคู่ลงมาถึงที่ด้านล่างพวกเขาต่างก็ต้องตกใจเพราะที่ชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้มันก็ไม่ต่างกับคลังแสงที่เต็มไปด้วยอาวุธและก็อุปกรณ์ต่อสู้นานาชนิดที่ถูกเก็บเรียงรายเอาไว้เป็นอย่างดี และเท่านั้นยังไม่พอที่ด้านล่างนี้นางเอกกับจองมินพวกเขาก็กลับได้เจอชายใส่หน้ากากไหมพรมสีดำคนหนึ่ง ที่กำลังเดินถือปืนตรงมาหาพวกเขาก่อนที่พูดบอกกับนางเอกไปว่าฉันก็คือบราเธอร์และตอนที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ 4 ภาพย้อนกลับมาที่อดีตซึ่งสายปริศนาที่โทรเข้ามาในตอนนั้นซึ่งมันก็เป็นสายเจ้าลูกน้องของเขาที่ชื่อว่าจุนซอนก่อนที่เขาจะพูดบอกกับจินมันไปว่าตอนนี้ชายที่ชื่อว่าเบลเขาก็ยังไม่ตายแถมทางด้านเบลกับสองโจรในตอนนั้นพวกเขาก็กำลังมุ่งหน้าไปที่งานศพเพราะเป้าหมายของเบลนั้นนั่นก็คือตัวของจองจินมันและก็ครอบครัวเขาทุกคน และในจังหวะที่จินมันก็กำลังรีบขับรถกลับไปเพื่อกลับไปช่วยพี่ชายที่งานศพแม่แต่ทว่าระหว่างทางเขาก็กลับถูกพวกนักฆ่าดักซุ่มโจมตีจนตัวของเขาก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งหลังที่ทีมสังหารที่ซองโจจ้างมา หลังที่พวกเขาก็สามารถบุกเข้ามาที่ด้านในโกดังเก็บสินค้าของที่บ้านหลังนี้ได้แต่ทางด้านของมินฮเยเธอก็เลยต้องต้อนรับขับสู้พวกนักฆ่าพวกนี้ก่อนที่ทำการปิดไฟพร้อมกับเปลี่ยนชุดเหมือนกับทางด้านทูมไรเดอร์และทำการออกไล่ล่าปิดจ็อบพวกนักฆ่าพวกนี้จนตายไปทีละคนทีละคนแม้แต่กระทั่งคุณคิมมือดีที่สุดของทีมนี้เขาก็ต้องถูกเธอจัดการไปรายสุดท้ายจนตายไปในที่สุดส่วนทางฝั่งของชายใส่โม่งที่เรียกตัวเองว่าบราเธอร์หลังที่เขาก็ถือปืนออกมาเขาก็โยนกุญแจมือลงกับพื้นก่อนที่ผู้สั่งให้นางเอกให้ใส่กุญแจมือของทางด้านจองมินซะแต่ดูว่านางเอกเธอก็ใช้จังหวะที่บราเธอร์เผลอเข้าไปทำการจู่โจมเขาพร้อมกับใช้แขนลัดไปที่ต้นคอของบราเธอร์จนตัวของเขาก็ล้มหมดสติไป ก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะย้อนนึกถึงเรื่องราวสมัยมัธยมที่เธอก็กำลังกิ๊กกักอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ในตอนนั้นเธอก็ไม่ต่างกับเด็กสาวธรรมดาทั่วไปที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นวุ่นลักแต่ทันทีที่รุ่นพี่คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเธอที่หน้าบ้านและในจังหวะที่เขาก็กำลังต้อนนางเอกจนหลังของเธอนั้นก็ติดกับประตูรั้วบ้านเพื่อหวังจะจุ๊บปากเธอทันใดนั้นทางด้านอาจินมันของเธอเขาก็เปิดประตูออกมาก่อนที่พูดสวดเด็กหนุ่มคนนี้ยกใหญ่พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องของเขาอย่างด้านทัศสิน ทำการหิ้วเด็กหนุ่มคนนี้กลับไปส่งที่รถเพื่อรีบกลับออกไปซะซึ่งในช่วงเวลานั้นในทุกๆวันนางเอกเธอก็จะพยายามทำงานพาร์ทไทม์รับจ็อบหลังเลิกเรียนเพื่อหวังที่เก็บเงิน ซึ่งในวันนั้นพอเธอมีโอกาสเจอชายที่เป็นรุ่นพี่ที่เธอก็กำลังปิ๊งปังอยู่ซึ่งทันทีที่เขาเจอหน้าเธอเขากลับทำเมินเฉยแกล้งทำให้ไม่รู้จักนางเอกจึงทำให้เย็นวันเดียวกันนี้เองเธอก็เลยรวบรวมความกล้าก่อนที่พูดถามกับอาของเธอว่าอาทำแบบนั้นกับหนูทำไมกันทั้งทางด้านมินซุกเพื่อนเพียงคนเดียวสมัยม.ต้นและไหนก็จะมีติวเตอร์ของหนูที่ชื่อว่าจินกีอีกอาก็ไปทำการขู่เขาจนเขาก็ลาออกไม่กล้าสอนหนูต่อก่อนที่จินมันจะพูดตอบกลับทางด้านนางเอกไป ว่ามินซุกนั้นเธอก็ขโมยนาฬิกาของฉันไปส่วนทางด้านจินกีติวเตอร์ของเธอเขาก็เป็นไอ้หื่นซึ่งท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกจับข้อหาล่วงละเมิดเด็กจึงทำให้นางเอกเธอก็เลยพูดถามอีกว่าแล้วรุ่นพี่อย่างจุนมยอนล่ะพี่เขาทำผิดอะไรกันพอได้ยินแบบนี้จินมันก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าส่วนไอ้เด็กคนนั้นเขาก็ทั้งสูบบุหรี่ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์แต่งท่อแถมเขาก็ยังไม่มีใบขับขี่และก็ยังทำผิดกฎหมายอีกหลากหลายข้อเธอแน่ใจแล้วใช่ไหมที่อยากเลือกคบคนแบบนี้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยพูดตอบกลับจินมันไปว่านี่อารู้ไหมว่าตอนนี้หนูก็กำลังเก็บเงินเพื่อเตรียมจะย้ายออกไปจากที่นี่อยู่เพราะหนูก็เบื่อเต็มทีแล้วที่ต้องอยู่ในกรอบของอาอยู่ตลอดเวลาเพราะทุกอย่างที่อาทำมันก็ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูก็กำลังถูกกักขังอยู่และพอจินมันได้ยินคำพูดที่นางเอกก็กำลังพูดระบายให้เขาฟัง เขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่างั้นเราก็มาเดิมพันกันถ้าหากเธอสามารถต่อยชกโดนหน้าของฉันแล้วล่ะก็ฉันก็จะอนุญาตให้เธอย้ายออกจากที่นี่ได้ทันที ซึ่งนั่นจึงทำให้ช่วงเวลานั้นนางเอกเธอก็พยายามหาโอกาสที่ทำการชกหน้าอาของเธอแต่ทว่าเธอก็ยังเคลื่อนไหวช้าและก็ไม่มีทักษะในการต่อสู้ และพอเธอหัวเสียโวยวายไม่ยอมหยุดจึงทำให้ลูกน้องจินมันอย่างทางด้านพสินเขาก็เลยใช้แขนล็อกทางด้านนางเอกเหมือนกับสิ่งที่เธอก็เพิ่งทำกับทางด้านบราเธอร์ไปและกลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองหลังที่พสินช่วยงานจินมันที่โกดังจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็รีบมาเปิดร้านขายอาหารไทยต่อที่ชื่อเมี่ยงไทย ก่อนที่นางเอกจะรีบวิ่งเข้ามาหาเขาพร้อมกับพูดขอร้องให้พสินให้เขาช่วยสอนเธอเกี่ยวกับทักษะการต่อสู้และก็ทักษะการป้องกันตัวของมวยไทยเพราะเธอก็อยากจะต่อยหน้าของอาของเธอโดนก่อนที่พสินจะพูดบอกกับทางด้านนางเอกว่ามวยไทยมันก็โหดมากนะซึ่งท้ายที่สุดแล้วพสินเขาก็ยอมตกลงดิวรับงานนี้กับทางด้านนางเอกยอมที่จะสอนทักษะมวยไทยให้กับเธอถึงสัปดาห์ละ3 ครั้งและยอมลดค่าสอนจากเดือนละ 500,000 วอนเหลือเพียงแค่เดือนละ 50,000 วอนเท่านั้นและหลังที่พสินค่อยๆสอนนางเอกเกี่ยวกับทักษะต่างๆของมวยไทยตั้งแต่การเตะ ต่อยและก็ศอกหรือแม้แต่กระทั่งการไหว้ครู และหลังที่เวลาผ่านไปจากในตอนแรกที่นางเอกก็ถูกอาของเธอกับพสินเรียกว่ายายเต่าเชื่องช้าแต่ตอนนี้การพยายามฝึกฝนอย่างหนักแบบต่อเนื่องเป็นเวลานานมากกว่า2 เดือนจึงทำให้นางเอกก็เริ่มรู้สึกสนุกและก็มีความสุขจนในที่สุดเธอก็สามารถจบคลาสสอนมวยไทยของพัชสิน ซึ่งนั่นมันทำให้เย็นวันนี้ในขณะที่นางเอกก็กำลังเห็นเพื่อนมัธยมของเธอก็กำลังถูกพวกวัยรุ่นคิดจะไล่ต้อนลวนลามเธอ และพอนางเอกคิดเข้ามาช่วยจึงทำให้เพื่อนคนนี้เธอก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปซึ่งนั่นมันทำให้เธอก็เลยไม่มีทางเลือกเลยต้องยกมือขึ้นมาตั้งการ์ดและพอไอ้พวกนักเลงกระจอกพวกนี้ทำการสาวหมัดชกหน้าใส่ทางด้านนางเอกและทันทีที่เธอหลบได้เธอก็สวนศอกสั้นกลับก่อนที่ทำการอัดชายอีกคนหนึ่งจนเขาก็ล้มทั้งยืนแต่พอทางด้านนักเลงอีกคนคิดที่จะใช้มีดกับเธอพอเห็นแบบนี้จึงทำให้จินมันเขาก็เลยรีบโผล่เข้ามาช่วยก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนมัธยมของนางเอกคนนั้นเธอจะรีบกลับมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งหลังที่ชายลึกลับสลบไปและทันทีที่นางเอกกับจองมินเห็นว่าที่ด้านล่างนี้มันก็มีจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดในทุกๆสถานที่ที่นางเอกนั้นเคยไปไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงเรียนร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งห้องน้ำทุกสถานที่นั้นมันก็ถูกติดตั้งกล้องเพื่อเอาไว้ดูและคอยติดตามการเคลื่อนไหวของนางเอกทั้งหมดซึ่งพอเห็นแบบนี้นางเอกเธอก็เลยเดือดเลือดขึ้นหน้าก่อนที่ถือปืนมาพูดขู่ชายคนนี้ว่าแกเป็นใครกันทำไมถึงได้ทำกับฉันแบบนี้ก่อนที่ชายคนนี้เขาจะพูดบอกกับนางเอกไป ว่าพวกที่อยู่ด้านนอกมันจะไม่หยุดแค่นี้และเราต้องรีบเอาลูกกระสุนออกไปให้พี่มินฮเยก่อนไม่งั้นพวกเราทุกคนก็จะตายกันหมดแถมเขาก็ยังพูดบอกกับนางเอกอีกว่าฉันก็เป็นโรคแพ้แสงและก็ไม่สามารถสัมผัสแสงได้โดยตรงและในขณะที่ชายคนนี้ก็กำลังจะพูดเล่าให้กับด้านนางเอกฟัง จู่ๆรุ่นพี่ของด้านนางเอกเขาก็เดินเอาผ้ามายัดใส่ปากของชายคนนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวของเขานั้นพูดบางสิ่งออกมาและพอทางด้านจองมินเขาเดินออกไปสำรวจดูเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ห้องถัดไป จึงทำให้ชายลึกลับคนนี้เขาก็ใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีออกมาจากด้านนางเอกและในจังหวะที่เธอก็กำลังวิ่งไล่ตามเขาอยู่นั้นเธอก็กลับร่วงตกลงมาในช่องลับจึงทำให้ช่วงเวลานี้เอง brother เขาก็เลยรีบปิดไฟก่อนที่จัดการจู่โจมทางด้านจองมินและทำการจับตัวของเขาล็อกติดเอาไว้และเท่านั้นยังไม่พอเขาก็ยังพยายามพูดบอกกับนางเอกว่าเธอนั้นทำการดึงลิ้นชักที่2ทางขวามือของเธอออกมาและทันทีที่นางเอกเจอคู่มือส่งมอบเมอร์เทอร์เฮลชายคนนี้เขาก็ค่อยๆอ่านรายละเอียดในการสืบทอดเมอร์เทอร์เฮลให้แก่ทางด้านนางเอกฟังซึ่งถ้าหากนางเอกยอมรับในรายละเอียดทุกข้อเธอก็ต้องยอมเซ็นชื่อยอมรับมัน และเขาในฐานะพนักงานของเมอร์เทอร์เฮล เขาก็จะยินดีที่ยอมทำตามในสิ่งที่นางเอกพูดสั่งทั้งหมดซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้นางเอกก็เลยรีบใช้ปากกาทำการเซ็นยินยอมก่อนที่สั่งให้ชายคนนี้รีบปล่อยตัวเธอให้ออกไปจากห้องลับนี้ซะและพอเธอขึ้นมาได้เขาก็เลยพูดบอกกับนางเอกไป ว่าขั้นตอนทั้งหมดมันก็เป็นขั้นตอนของหัวหน้าที่ได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกและหลังจากนั้นนางเอกก็สั่งให้เขาทำการรีบปล่อยตัวจองมินซะแต่ทว่าชายคนนี้เขากลับพูดบอกกับนางเอกไปว่าทางด้านจองมินเขานั่นล่ะที่เป็นคนทำให้อาของเธอตายซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็เลยทำให้นางเอกรู้สึกไม่มั่นใจว่าเธอนั้นจะเชื่อใครกันทั้งรุ่นพี่อย่างทางด้านแพรจองมินหรือชายแปลกหน้าที่อ้างตัวว่าเป็นลูกน้องของอาของเธอ ก่อนที่ชายคนนี้จะพูดบอกกับนางเอกอีกว่าแต่หากเธออยากรู้ความจริงเธอก็แค่ใช้เมาส์ทำการเปิดโฟลเดอร์ที่อยู่ในคอมที่มันก็มีชื่อว่า0404ดู แต่พอได้ยินแบบนั้นทางด้านจองมินเขากลับพูดขู่ทางด้านนางเอกไป ว่าถ้าหากสิ่งที่ชายคนนี้บอกมันเป็นกลลวงล่ะและทันทีที่เธออาจกดเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้น มันก็อาจจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับพวกเราก็เป็นได้แถมจองมินเขาก็ยังพูดบอกกับนางเอกอีกว่าเธอรู้ไหมว่าตอนที่เธอก็ถูกขังอยู่ในห้องเก็บของโรงเรียนมันก็เป็นฉันนี่แหละที่ไปเรียกอาของเธอให้มาช่วยเธอในครั้งนั้น ซึ่งนั่นมันยังทำให้นางเอกเธอก็เลยเปลี่ยนใจยอมที่เชื่อทางด้านจองมินจนท้ายที่สุดแล้วพอเธอเห็นว่าทางด้านมินฮเย เธอก็กำลังต้องการลูกกระสุนพร้อมกับยารักษาตามที่ชายคนนี้ได้พูดบอกนางเอกก็เลยพูดบอกกับเขา ว่างั้นนายก็รีบเอาปืนกับยารีบไปให้เธอที่ด้านบนซัดสิแต่ก่อนที่บราเธอร์จะขึ้นไปที่ด้านบนเขาก็ได้ทิ้งแว่นบางอย่างเอาไว้ให้กับนางเอกวางอยู่ที่ด้านบนโต๊ะแต่ทว่าหลังที่บราเธอร์ขึ้นลิฟต์ไปที่ด้านบนเพื่อไปหาทางด้านมินฮเยแล้วจึงทำให้รุ่นพี่อย่างจองมินเขาก็เลยคิดตลบหลังพร้อมกับดึงเธอเข้ามากอดและพูดบอกกับนางเอกไปว่าเธอรู้ไหมว่าแท้จริงแล้วคนที่ขังเธอในตอนนั้นมันก็คือฉันนี่แหละก่อนที่เขาจะทำการฉีดยาสลบใส่ทางด้านนางเอกจนตัวของนางเอกในตอนนี้ก็อยู่ในอาการสลึมสลือและก่อนที่ภาพมันจะตัดเธอก็พูดถามกับจองมิน ว่าแกเป็นใครกัน และตอนที่ 4 ของ A Shop for Killer ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ